เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการ Beauty Test ค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาแบบหน้าสดกันใช่ไหมคะน้องพัดมาสอนหลานแต่งหน้าใสๆนะคะ หลานเขาจะขึ้นม.1 นะคะทุกคนเขาก็เริ่มเป็นสาวแล้ว อยากแบบว่าไปโรงเรียนแล้วแบบเอ้ยหน้าดูเนียนดูใสแต่แบบคุณครูจับไม่ได้อะแต่งหน้ายังไงไปโรงเรียนไม่ให้โป๊ะนะคะ ทุกคนอันดับแรกเลยเราต้องสอนหลานให้ผิวหน้าดีก่อน พอผิวหน้าดีอะแต่งหน้ายังไงมันก็จะดูธรรมชาติทุกคน ก็จะเป็นเครื่องสำอางที่แบบว่าหาซื้อง่าย แล้วก็ปลอดภัยสำหรับเด็กด้วยนะคะ ทุกคนหาซื้อง่ายตามเซเว่นเราเลยนะคะ อันดับแรกต้องลงบำรุงผิวหน้าก่อนนี่เราก็เลือกตัวนี้มาตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่เป็นเจลใบบัวบกนะคะของ The Ingredient นะคะก้า Bell Mist Shooting Gel นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าตัวนี้มีประโยชน์มากๆ ก็คือสามารถทาทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายได้เลยนะคะ ทุกคนจะมีสารสกัดจากใบบัวบก BHA แล้วก็ HYA นะคะ ก็คือเซรั่มตัวนี้จะช่วยฟื้นคืนผิวที่เป็นสิวนะคะ หรือผิวที่เราหลังออกจากแดดอะก็คือให้กลับมาเป็นผิวแข็งแรง แล้วก็ลดอันตรายจากการเกิดสิวปลอบประโลมผิว เติมความชุ่มชื้นให้ผิวอิ่มฟูเรียบเนียนนะคะ แล้วก็คืนความกระจ่างใสให้กับใบหน้าของเรานะคะ ทุกคนโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็จะมาทาให้ดูกลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นของใบบัวบกนะคะดมดูเป็นกลิ่นหอมๆของแบบใบบัวบกเลยหอมไหม หอมนะคะ เป็นแบบสมุนไพรเป็นแบบใบบัวบกจริงๆ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อนะคะ เป็นเจลอะค่ะ เป็นเจลแบบเจลที่แบบใสจริงๆใสกริ้งนะคะ ดูเราจะทาให้ที่หน้านะคะ นี่แบบนี้ทุกคนน้องพาทาเลยนะคะ นี่เราก็จะทาอย่างนี้ เนื้อครีมเขาจะแบบเกลี่ยง่ายแล้วก็แบบซึมซึมจริงๆนะทุกคน ซึมเร็วมากเนี่ยแบบพอทาไปนะคะ เราก็จะรู้สึกแบบหน้าเรามันเย็นอะเย็นแบบเย็นผิวสบายผิวนะคะ เย็นๆนี่เดี๋ยวพอน้องพัดทาเดี๋ยวน้องพัดจะอธิบายนะคะ ว่าที่ลงไปมันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยถ้าอยากรู้ให้ผิวรู้สึกสดชื่นนะคะ แนะนำเลยเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ทุกคนแล้วเอามาทาอย่างเงี้ยผิวจะแบบสดชื่นอะไรเงี้ยอย่าลืมทาคอนะ การจะแต่งหน้าให้แบบผิวหน้าเรียบเนียนนะทุกคนก็อย่าลืมบำรุงผิวหน้าเราก่อนนะ ถ้าผิวหน้าเราดีก็การแต่งหน้าของเราก็ดีตามลำดับนะคะ ทุกคนผิวนุ่มเด้งนะคะ ชุ่มชื้นนะคะน้องพัดเป็นไงบ้าง
นุ่มนุ่มนุ่ม
รู้สึกหน้านุ่มไหม มันจะเด้งๆนะคะทุกคนอันนี้ปลอดภัยนะคะทุกคน เจลใบบัวบกนะคะ ใช้ดีจริงๆ เพราะว่าส่วนตัวน้องเจยนี่คือใช้มาแบบหมดหลายซองมากๆแล้ว ก็เนี่ยก็จะมาแนะนำหลานให้ซื้อใช้นะ เพราะว่า1ราคาถูกปริมาณได้เยอะมาก แล้วก็หาซื้อง่ายนะคะ แล้วก็ส่วนผสมของเขาดีนะคะ และปลอดภัยกับแบบวัยรุ่นเนาะแบบสิวก็จะขึ้นอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ช่วยได้ช่วยในเรื่องของสิวได้เป็นอย่างดีนะคะทุกคน โอเค หลังจากที่เราลงแบบเซรั่มหรือลงบำรุงผิวหน้าแล้วนะคะ อันดับต่อไปเลยก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะ ที่แบบเด็กหรือแบบวัยรุ่นหรือใครก็ตามที่แบบว่าละเลยอะไรเงี้ยก็คือครีมกันแดดนะคะ ทุกคนเป็นสิ่งที่แบบจำเป็นต่อผิวหน้าเรามากมากเลยนะคะ โอเค น้องเจ้ยก็เลยได้หยิบเป็นตัวนี้มาแท้ นตัวนี้เลยทุกคนก็คือ BK Sensi Foundation Acne BB SPF 50บวก PA บวกบวกโห4บวกเลยทุกคนตัวนี้นะคะน้องเจ้ได้ลองมาก็คือดีมากๆก็คือเป็น 3 in 1 เลยทุกคนเป็นครีมกันแดดนะคะผสมรองพื้นนะคะตัวนี้ดีมากเพราะว่ามันเป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็มีค่า SPF 50บวกนะคะทุกคนใช้ตัวเดียวจบเลยปกป้องบำรุงปกปิดใช้ง่ายแล้วก็ที่สำคัญเบาผิวเบาสบายผิวตัวเนี้ยไม่โป๊ะไม่หนาไม่หนาเลยคือแบบสบายผิวจริงๆทาไปแล้วก็จะ matte ทันทีนะคะทุกคน matte คุมมันคูณ2แล้วก็ไม่อุดตันนะคะเขาดูแลในเรื่องของปัญหาสิวมันดีต่อผิวเพราะว่ามันไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีส่วนผสมของพาราเบนแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์ที่สำคัญไม่มีน้ำหอมนะคะทุกคนก็คืออ่อนโยนมากผิวเด็กนะคะเนี่ยเขาเคลมไว้ด้วยว่าเด็กตั้งแต่3 ปี3 ปีนะทุกคนก็คือยังไม่ขึ้นอนุบาลด้วยซ้ำอ่ะสามารถใช้ได้เนี่ยแนะนำเลยนะคะน้องๆวัยรุ่นหรือว่าน้องๆอ่ะประถมก็ได้อ่ะเพราะว่าเขาใช้ได้ตั้งแต่3 ปีนะคะแบรนด์นี้นะปลอดภัยแล้วก็อ่อนโยนมากๆถ้าแบบว่าใครสนใจก็หาซื้อตามเซเว่นได้นะทุกคนหรือว่าเพจของ BK ตามเว็บ Facebook อะไรเงี้ยเพจของเขานะคะเนื้อครีมของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนจะเป็นแบบนี้เลยเนื้อครีมของเขาจะเป็นแบบสีแบบออกเหลืองๆไม่เหลืองไหมเดี๋ยวเราแต้มไว้ก่อนแล้วก็จะให้น้องพัดทาเหมือนกันนะ เป็นการแต่งหน้าใสๆนะคะแต่งหน้าก่อนน้องพัดแนะนำนะคะว่าให้ทาทีละข้างนะเพราะว่าเนื้อครีมของเขาเนี่ยจะแบบจะแห้งเร็วนะทุกคนเดี๋ยวเราก็ทาเนื้อครีมเกลี่ยง่ายมากนะทุกคนก็คือบางเบาจริงๆอันนี้บางเบามากบางเบาแบบบางแบบบางบางบางไปเลยอย่าลืมทาคอนะนภัส เป็นแบบว่า BB นะคะผสมรองพื้นแล้วก็ผสมกันแดดก็คือทาตัวเดียวจบบำรุงปกปิดเลยนะทุกคนบางเบาไม่อุดตันผิวเลยน้องพัดเป็นไงเกลี่ยง่ายไหม แล้วทีเนี้ยพอทาเสร็จอะทุกคนดูดิแห้งแล้ว matte แล้วไม่ต้องกลัวนะทุกคนบางคนกลัวแบบว่าหน้าตัวเองแบบว่าผิวคล้ำใช่ไหมแล้วแบบพอทาไปจะลอยหรือเปล่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวสักพักอะมันจะเซ็ตตัวแล้วมันจะกลืนไปกับผิวของเราเองไอ้ที่แบบว่าพวกรอยสิวรอยอะไรที่แบบดำๆชัดอะพอทาเข้าไปนะ layer เดียวนะก็คือชั้นเดียวอะมันก็เหมือนแบบปกปิดได้ในระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้แบบปกปิดจนแบบโอ้โหหน้าโบ๊ะหน้าอะไรแบบไม่เห็นเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบว่าเขาให้คำเคลมว่ามันบางเบาใช่ไหมก็จะบางเบาประมาณนี้นะคะทุกคนเนี่ย แอบตกใจว่าหน้าหนูลอยอะไรเงี้ยใช่ไหมสักพักมันจะกลืนไปกับผิวนะเราต้องเกลี่ยดีๆแบบว่าเดี๋ยวตบๆสักนิดนึงอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่ามันแห้งเร็วไงได้ไหมพอได้ไหมรู้สึกได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้เนาะน้องพัดซูมหน้าไปดูใกล้ๆดิ นี่ finish look ก็จะเป็นอย่างนี้เลยโอเคหลังจากนั้นนะคะถ้าสำหรับที่ใครอาจจะชอบแบบนี้ใช่ไหมก็ไม่ต้องลงแป้งทับนะแต่เราจะลงแป้งนะคะทุกคนแต่ว่าเราก็จะลงเป็นแป้งฝุ่นธรรมดาเลยลงเป็นแป้งฝุ่นแบบแค่เซ็ตเฉยๆอ่ะ เราก็จะใช้แปรงแบบปัดๆเบาๆอะไรเงี้ยแบบ อ่ะเราก็จะใช้แปรงแบบอ่ะใช้แค่แป้งฝุ่นแบบเข้าหน้าเฉยๆอะไรเงี้ยแบบ ไม่ให้มันมันเฉยๆนะทุกคนเพราะว่าหน้าเราเป็นคนหน้ามันเนาะ นี่ ก็แบบแป้งฝุ่นธรรมดาเลย จะใช้ยี่ห้อของอะไรก็ได้นะแป้งฝุ่นอะแป้งแคร์แป้งเบบี้ไมแป้งจอร์นสัน แป้งอะไรก็ได้ แป้งพร แป้งอะไรก็ได้อ่ะนี่ทาลงไปเลย ดู skill การปัดแป้งน้องพักสกอตน้องพัด เราวนแบบนี้ก็ได้พัดเนี่ย วนๆแป้งแบบแป้งฝุ่นวนๆแบบ วันนี้สอนหลานแต่งหน้านะทุกคนอยากให้หลานสวยไงไปโรงเรียนอะไรเงี้ยพูดหน่อยได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว ต่อไปนะคะทุกคนก็คือน้องพัดเขาไม่มีคิ้วใช่ไหม เขาก็อาจจะเขียนนิดนึงหรือไม่เขียนก็ได้แล้วแต่เขานะคะ แต่ว่าของเราน้องเจ้ยเป็นคนมีคิ้วใช่ไหมทุกคนน้องเจ้ยก็จะไม่เขียนน้องเจ้ยก็จะใช้แค่แปรงนะคะนี่แปรงเห็นไหมก็แค่ปัด ฝุ่นปัดครีมหรือปัดไอ้แป้งที่แบบติดตามคิ้วเงี้ยปัดออกนิดนึงเลยเนี่ยปัดออกนี่เห็นไหมน้องเจ้ยก็จะได้ประมาณนี้ก็ปัดออกเลยนี่ค่ะ ก็ปัด ถ้าใครไม่มีแบบว่าเหมือนน้องพัดเขาไม่มีคิ้วใช่ไหมเขาก็อาจจะแบบว่าซื้อแบบนี่แบบนี้ที่เป็นสีน้ำตาลหรือเป็นแบบสีดำก็ได้เขาก็เหมือนแบบเอามาเขียนนิดๆเหมือนระบายอะระบายตามโครงคิ้วเดิมของเขาเงี้ยสมมุติเป็นน้องพัดใช่ไหมนี่เขาก็เหมือนระบายแบบให้มันดูธรรมชาติที่สุดอะแล้วก็ปัดตามโครงคิ้วเดิมนี่ก็จะได้ดูแบบไหมเหมือนคิ้วธรรมชาติอย่างเงี้ยแล้วก็ปัดไปเลยนี่เดี๋ยวลองให้น้องพัดทำดูอะแล้วก็ปัดโครงคิ้วเราก่อนว่าเราจะอยากเขียนคิ้วยังไง คิ้วเขามีอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าบางบางมากนะปัดแป้งปัดครีมออกจากคิ้วเราอะไรเงี้ยใช่ เวลาไปโรงเรียนเราจะได้สวยๆนะทุกคน จะเขียนไหมคิ้วถ้าไม่เขียนระบายนิดนึงก็ได้อะระบายตามโครงคิ้วเดิมตัวเองใช่แล้วตรงไหนที่มันบางๆอะเราก็เติมใช่ไหมเขียนอย่างเงี้ยเขียนได้ใช่ใช่สีเขียนคิ้วตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบว่าคล้ายสีคิ้วน้องพัดเนาะพอเราเขียนเสร็จเราก็ปัดใหม่อีกรอบให้มันเข้าที่เข้าทางใช่ได้อยู่นะได้อยู่ไหม ได้นะทุกคนต่อไปเราก็จะมาทาปากกันทุกคนตัวนี้ค่ะทุกคนเป็นของทานะคะลิปเซรั่มนะคะตัวนี้จะที่จริงมันจะมีอยู่2อันนะคะทุกคนแต่ว่าไอตัวนั้นอะจะเป็นสีแดงเป็นติ้นข้างในนะคะแต่เราไม่ใช้นะตัวนั้นเราจะใช้แค่ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเซรั่มนะคะบำรุงฝีปากด้วยเดี๋ยวน้องเจ้ยทาให้ดูคล้ายๆลิปกลอสอะทุกคนเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีส้ม ซึ่งน้องเจ้ยชอบจริงๆตัวเนี้ยเดี๋ยวน้องเจ้ยทาให้ดู มันจะเป็นแบบมันๆอะ นี่ อะไรนี่ มันจะเป็นเหมือนเราทาลิปมันอะแต่ลิปมันจะออกเป็นสีส้มๆอะน้องเจ้ยชอบมากอะน้องพัดทาดู น้องพัดทาไปเลยเดี๋ยวมันช่วยแบบทำให้ปากของเราชุ่มชื้นจริงๆนะตัวเนี้ยก็คือติดทนอยู่นานมากเลยผลประมาณ49 บาทจะมีให้2สีอะทุกคนตัวนี้จะเป็นเซรั่มบำรุงก่อนใช่ไหมแล้วอีกตัวหนึ่งจะเป็นเหมือนลิปติ้นข้างในอะเป็นสีแดงอะอธิบายให้ท่านผู้ชมเขาดูหน่อย
ทาไปก็จะรู้สึกเย็น
รู้สึกเย็นปากใช่เพราะว่ามันมีส่วนผสมของพวกครีมหรือเป็นเซรั่มเป็นอะไรที่บำรุงริมฝีปากเราให้ชุ่มชื้นแล้วก็สีจะเป็นธรรมชาติมากเลยนะทุกคนดู ต่อไปตัวนี้เลยทุกคน Meiji Butterfly P-Lash นะ and Brow Serum ตัวนี้เลยทุกคนจะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงขนคิ้วแล้วก็ขนตาทุกคนส่วนผสมของเขานะสมุนไพรล้วนๆเลยทุกคนตัวนี้ปลอดภัยเหมือนกันจะมีส่วนผสมของอัญชันรากชะเอมผักบุ้งทะเลแล้วก็วิตามินอ e ทุกคนใช้มาแบบสักพักอะน้องเจ้ยรู้สึกว่าขนตาด้านล่างของน้องเจ้ยมันยาวแล้วก็มันดูหนาขึ้นที่จริงอะน้องเจ้ยจะเป็นคนแบบขนตาไม่เยอะอะน้องเจ้ยใช้ตัวเนี้ยบำรุงทุกคืนเลยขนตาล่างมันยาวขึ้นแล้วก็ดูหนาขึ้นนะเดี๋ยวน้องเจ้ยจะทาให้ดูก่อนแล้วก็ให้น้องพัดทานะแบบบางคนแบบเอ้ยขนตาไม่ยาวอย่างเงี้ยแล้วแบบอยากปัดขนตาใช่ไหมไปโรงเรียนนี่นะพี่แนะนำตัวนี้นะเด็กๆวิธีทำก็คือขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ปัดขนตาอย่างเงี้ย ปัด ถ้าเป็นมาสคาร่ามันจะเป็นสีดำแล้วแบบขนตาจะเป็นก้อนนะแต่ตัวนี้จะแบบ เป็นขนตาเรานี่แหละดูธรรมชาตินี่เห็นไหมขนตาเราก็จะเด้งสวยแล้วก็สามารถปัดขนคิ้วได้ก็คือขนคิ้วจะแบบตั้งๆอุยๆอย่างเงี้ยก็ไม่มีสีเหมือนกันเห็นไหมขนคิ้วดูตั้งๆนะนี่เห็นไหมสวยไหมคะ ดู ขนคิ้วก็อุยๆขนตาก็เด้งงอนนะโอเคให้น้องพัดทาอ่ะไอเนี้ย ในเซเว่นน่าจะประมาณ69 บาท ใช่ เอาผมนี่ออกก่อน ปัดไปเลยเหมือนแบบ ยิ่งทายิ่งทำให้ขนตาแบบ ดูเยอะดูหนาขึ้นอะทุกคนเพราะว่ามันบำรุงเส้นขนตาเราด้วยใช่ แล้วอย่างพัดเนี่ยพัดไม่ค่อยมีคิ้วใช่ไหมซื้อมาทาแบบทาก่อนนอนอะมาปัดคิ้วปัดไปเลยปัดไปเลยใช่ มันจะช่วยให้คิ้วเราดกดำด้วยนะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของไออัญชันอะเหมือนน้องพัดเขากลัวๆกล้าๆกลัวๆนะก็คือปัดเนี่ยพัดถ้าปัดขนคิ้วน่ะนี่ทำอย่างนี้เลยก็คือแนบลงไปกับคิ้วอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบถูขึ้นอย่างเงี้ยถูขึ้นเห็นไหม นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นดูคิ้วธรรมชาติเห็นไหมแนบไปเลยเดี๋ยวเซรั่มมันก็ครีมมันก็จะเข้าไปเองโอ้ดีไหมตัวเนี้ยรู้สึกแสบตาหรืออะไรไหมไม่ใช่ไหมโอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะเราไปโรงเรียนใช่ไหมเราก็ต้องทาครีมแบบไหนจะแบบต้องทาครีมทาผิวใช่ไหมน้องพัดทาไหมเวลาแบบทาผิวอะทาใช่ไหมแล้วแบบเป็นสาวแล้วใช่ไหมทุกคนเรื่องกลิ่นก็สำคัญใช่ไหมต้องทาครีมทาผิวเสร็จต้องมีการฉีดน้ำหอมฉีดอะไรใช่ไหมแต่เรามี item เด็ดทุกคนนี่เลย ทาตัวเดียวจบครบเลยนะคะตัวนี้จะเป็นมุนอาเฮาไว้ Perfume นะทุกคนโลชั่น Secret Love อ่านชื่อผิดก็ไม่เป็นไรนะทุกคนแต่ว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนหาซื้อได้ตามเซเว่นเหมือนเดิมนะคะเนื้อครีมของเขาจะเป็นอย่างนี้นี่อุ้ยเหลวๆอย่างนี้เลยนะสีขาวๆกลิ่นนี่คือหอมมากเดี๋ยวให้น้องพัดทาแล้วก็รีวิวหอมจริงๆ หอมน้องพัดเป็นไงหลังจากที่ทาแบบเซรั่มเอ้ยไม่ใช่หลังจากที่ทาครีมทาผิวไปละ
ผิวเด้งรู้สึกหอมไม่ต้องฉีดน้ำหอม
โอเค หลังจากที่เราแต่งหน้าแล้วก็ทาครีมทาผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปทำผมกันแล้วก็ไปแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า finish look ไปโรงเรียนของพวกเราจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยนะคะ ไปเลย เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็คือไปทำผมแล้วก็แต่งตัวนะคะ พร้อมที่จะไปโรงเรียนแล้วนะทุกคนเป็นไงบ้างน้องพัดวันนี้
ครูจับไม่ได้แน่นอนครูจับไม่ได้แน่นอน
ครูจับไม่ได้แน่นอน เพราะว่าดูลุคธรรมชาติสุดๆทุกคน นี่นะ น่ารักเนี่ยค่ะ ถ้าใครชอบสไตล์การแต่งหน้าของน้องพัดนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพี่หมีกับน้องเจ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ
รีบไปโรงเรียนค่ะ